สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับที่เข้ามาติดตามชมคลิปนี้ คลิปนี้ใหม่พาทุกคนนั้นมาอยู่กันที่จังหวัดกาญจนบุรี แล้วก็เราพาเพื่อนๆนั้นมาเที่ยวกันที่คาเฟ่แมวอยู่ข้างหลังใหม่นะครับ ชื่อว่า Lazy Cat Cafe นะครับ ซึ่งที่นี่เนี่ยเขาจะตกแต่งเป็นสไตล์ญี่ปุ่น เป็นแนวมินิมอลแล้วก็มีน้องแมวให้เราเนี่ยเข้าไปเล่นด้วยอ่ะเดี๋ยวเราพาเพื่อนเข้าไปเล่นกับน้องแมวกันเลยดีกว่าครับ เข้ามาในที่ที่น้องแมวอยู่แล้วนะครับ จะมีแมวทั้งหมด เก้า ตัวนะครับ แล้วก็มีหลากหลายสายพันธุ์เนาะ อันนี้ก็จะเป็นแมวสฟิงค์นะครับ บางคนบอกว่าเอ๊ะสฟิงค์ไม่มีขนหรือเปล่า จริงๆแล้วเนี่ยก็มีขนนะฮะ ก็สำหรับแมวที่นี่เนี่ยเราสัมผัสขนเขาแล้วเนี่ยขนดี ผิวหนังดี แล้วก็อารมณ์ดีด้วยนะครับ ไม่มีกลิ่นเหม็น ไม่มีกลิ่นสาบนะฮะ เจ้าของร้านเนี่ยก็ดูแลเป็นอย่างดีเลยนะครับ ใครที่เป็นทาสแมวหรือว่าใครที่เลี้ยงน้องแมวอยู่ อยากจะมีขนที่สวยแล้วก็สุขภาพดีใหม่แนะนำตัวนี้เลย Hypoallergenic Body Lotion จาก The Anymal นั่นเองนะครับ อันนี้ราคาเพียงแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทนะฮะ ให้คุณสมบัติ ห้า ประการในหนึ่งเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดูแลขน การดูแลผิวหนัง แถมยังช่วยดับกลิ่น แล้วก็เพิ่มความหอม แล้วก็ยังฆ่าเชื้ออีกด้วยนั่นเองนะฮะ เสริมด้วยเชื้อดีนะครับ ก็คือตัว พรีไบโอติก เนาะ ที่จะสร้างความสมดุลให้กับผิวหนังของน้อง ให้สุขภาพดีในระยะยาวอีกด้วยนั่นเองนะครับ ตัวนี้ปลอดภัยอย่างแน่นอน เพราะว่าเขาเนี่ยมีการคิดค้นโดยสัตวแพทย์นั่นเองนะฮะ เขาจะใช้สารสกัดจากออร์แกนิกที่ช่วยในการบำรุง แล้วก็ตัวนี้น้องสามารถที่จะเลียได้นะฮะ ไม่เป็นอันตราย ใครที่สนใจก็สามารถไปหาซื้อกันได้ ใหม่จะทิ้งช่องทางให้เพื่อนๆเนี่ยไปหาซื้อกันด้วยแล้วกันนะฮะ ทาสแมวหรือว่าใครที่รักแมว หรือว่าใครที่เลี้ยงน้องแมวอยู่เนี่ยแนะนำสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลยนะครับ